어떤
ทางนี้พี่เกมอยอยู่
감주, 감시,
โคโคกซึ
감, 감시 포도,
โคโด
감시 포도.
คัมชีโพโด
이거 뭐요?
ท็อปท็อปสี่เย้
สวัสดีครับช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยววันนี้ก็จะเสนอเป็นตอนที่สอง งานอุโมงค์ใต้ดินนะครับวันนี้ก็จะเล่าเรื่อง งานการทำไลนิ่งนะครับ หลังจากที่ ในตอนที่ผ่านมา ก็ เล่าไม่หมดเดี๋ยววันนี้ก็จะขออธิบายเพิ่มเติม ในส่วนของการทำงานใต้ดิน ก็จะแบ่งหน้าที่กันหลากหลายนะครับ ทั้งการวางระเบิดนะครับแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆมากมายนะครับ แต่ละขั้นตอนก็จะทำไป เป็นพร้อมๆกันจุดนู้นจุดนี้ทำแตกต่างกันไปนะครับ หลังจากที่เราวางระเบิดแล้วนะวางระเบิด แล้วก็ในส่วนของ ชุดวางระเบิดก็วางไปนะครับในส่วนของ ชุดเจาะก็เจาะไปนะครับในส่วน ถ้าเกิดว่ามีการเจาะได้เยอะแล้วนะครับ ก็ส่วนอื่นก็ จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นแผนกแผนกไป ชุดวางระเบิดก็อีกชุดหนึ่งนะครับชุดช่างมงช่างไม้ ช่างเหล็กก็อีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจาก ที่มีการ ในการทำเนี่ยเราต้องทำงานร่วมกับเครื่องจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครรถ รถดัมนะครับรถ เพโลต้ารถตักอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นรถฉีดปูนนะครับ รถฉีดปูนนี้ก็ คนงานก็คือข้างล่างเนี่ยมันใช้เครนไม่ได้มันต้องใช้ รถ คือพื้นที่มันแคบนะครับต้องใช้รถแมคโคร นะครับในการทำงานกับรถฉีดปูนนี้ก็ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ ต้องมีที่อุดหูนะครับแล้วก็มีมาสคือมีที่ปิดจมูกนะครับเพราะว่า ในการฉีดปูนนี่ควันมันจะเยอะมากนะครับ ในการทำงานก็ ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับ บางวันก็ หมอกเยอะควันเยอะควันรถสิบล้อวิ่งทั้งคืนนะครับ บาง บางทีก็จะเจอสภาพอากาศ เลวร้ายนะครับหน้าหนาวก็ ข้างล่างนี่หนาวมากนะครับน้ำนี่หยดเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยไม่ไม่ร้อนหรอกก็คือจะหนาวอยู่ตลอดเวลา นะครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในส่วนของวางระเบิดแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเขาก็เริ่มรื้อรื้อท่อลมนะครับท่อเหลืองๆนะครับท่อลมจากปากอุโมงค์ไปท้ายอุโมงค์นะครับ เพื่อที่จะเข้าขั้นตอน ในการทำไลนิ่งนะครับ ก็จะมี ชุด ทำงานนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นการเก็บม้วนท่อน้ำท่อไฟนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำไลนิ่งนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยในการทำอุโมงค์เขาก็จะเจาะไปเรื่อยแล้วก็ จะมีการฉีดฉีดผนังปูนเนี่ยเป็นรถฉีดปูนนะฉีดปุ๊บแห้งปั๊บเลยเพื่อเป็นการไม่ให้มันถล่มลงมานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บสายฟงสายไฟนะครับเก็บเพื่อเตรียม พื้นที่ในการทำอุโมงค์จริงๆนะครับการทำไลนิ่งนะครับ ก็ในการทำงานก็จะทำงานร่วมกับคนเกาหลีนะครับทำงานร่วมกับคนเขมรนะบางที่ก็จะมีพม่าด้วย ในไซต์นี้ก็จะเป็นพม่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือ พม่าเนี่ยเขาจะไม่นำเข้าแล้วนะถ้ามาทำงานก่อสร้างนะครับก็อย่างบริษัทซัมโฮนี่ก็จะเอา เฉพาะคนไทยนะครับเพราะว่าพม่านี่โควต้าจะน้อยแล้วแล้วส่วนมากเขาก็พูดภาษาเก่ง จากการสอบถามก็แต่แต่เข้ามางานอุตสาหกรรมนะแต่งานก่อสร้างเนี่ยรู้สึกว่า บริษัทจะไม่ค่อยเอาแล้วคนงานพม่าหรือเวียดนามหรือกัมพูชานะครับส่วนมากจะเป็นคนไทยเนาะ หลังจากที่มีการ เก็บสายฟงสายไฟเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ขั้นตอนในการทำ ของช่างมงช่างไม้ก็จะเริ่มเข้าแล้วแล้วก็จะเริ่มทำ ขอบทางนะครับทำท่อระบายน้ำนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็จะมีหลายแผนกเนาะแผนกช่างไม้ก็เทปูนไปนะครับ ก็ในส่วนนี้ ช่างเหล็กยังไม่เข้านะครับจนกว่าช่างไม้เนี่ยจะเริ่มเข้าเข้าแบบ เข้าแบบขอบข้างแล้วก็ วางระบบน้ำนะครับวางระบบน้ำ หลังจากนั้นนะครับก็จะสู้เข้าสู่ขั้นตอน ในการทำผังซูนะครับก็จะมีการเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันจะหยด นะครับน้ำมันจะหยดจาก ปูนที่เขาฉีดไว้เนี่ย มันยังมีน้ำรั่วซึมลงมาได้นะครับ ก็จะมีการ ติดผังซูนะครับแผ่นขาวๆเนี่ยพอติดแล้วมันก็สะอาดตาขึ้นนะครับหลังจากติดแผ่นผังซูแล้วก็จะมามีการรีดขอบข้างนะครับก็จะมี งานเยอะแยะให้ทำเลยนะครับในส่วนของปลายอุโมงค์ก็จะมีการวางระเบิดอยู่นะ ก็จะมีการทำอยู่ เข้าสู่ขั้นตอนการทำไลนิ่งนะครับที่น้องๆรอคอยว่าทำอะไรบ้างนะครับ ไลนิ่งก็จะมีอยู่สองอย่าง ในการทำนะครับก็จะเป็นไลนิ่งช่างเหล็กแล้วก็ ไลนิ่งพรมนะครับก็คือการเข้าแบบตามนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาทำเงินนะครับ ถ้าใครได้มาทำ อย่างช่างเหล็กเนี่ยเขาเขามีกำหนดแล้วว่าต้องทำได้วันวันละช่องนะช่องละห้าเมตรอย่างเงี้ยจะเป็นการเหมาช่วงนี้ เขาจะปล่อยโอแบบแบบไม่อั้นนะครับแบบไม่อั้นบางทีก็ทำกลางคืนเลย ส่วนมากก็ สามล้านขึ้นสี่ล้านนะช่างช่างช่างเหล็ก ส่วนช่าง เข้าแบบพรมเนี่ย ก็เป็นอีกช่างหนึ่งที่รายได้ดีนะครับรายได้ดีเพราะว่า ทำเร็วทำเร็วแล้วก็เลิกเร็วนะครับเข้าแบบเสร็จก็คือเลิกนะครับในการ เทปูนเนี่ยจะเป็นรถฉีดปูนมาฉีดนะครับ ก็เปรียบเทียบได้เลยว่าเป็นช่วงที่ทำเงินระหว่างช่าง ช่างเหล็กกับช่าง แบบพรมของเราเนี่ย ก็จะเป็นช่วงปล่อยโอเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ทำงานไลนิ่งนะครับ ก็ จะเหนื่อย ความเหนื่อยก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าช่างเหล็กก็มัดจนปวดเอวไปนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องก้มๆเงยๆแล้วก็เหล็กก็เยอะนะบางบางทีก็ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเข้าสู่ช่วงทางแยกก็จะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนไลนิ่งพรมเนี่ยก็ งานสบายนะครับแต่ต้องระมัดระวังนะระวังเหล็กเหล็กจะดีดนะครับก็คอยต่อขานะครับเวลาเข้าแบบก็จะมีการย่อแบบแล้วก็ ดันแบบขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะงาน ของงานไลนิ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็ ทุกส่วนก็จะทำงานไปพร้อมๆกันเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยก็จะ เป็นช่วงเก็บงานแล้วแล้วก็ช่วง ตกแต่งภายในนะครับนี่ก็เป็นลักษณะงานของงานไลนิ่งงานอุโมงค์ใต้ดินนะครับ